เอาละหวังว่าครั้งนี้มันคงจะไม่มีอะไรให้กระโดดเยอะแล้วกัน อุ้ยข้างหน้าข้างหลัง โอ้ ไฮ
นายคงเป็นคนคนนั้นสินะ กัปตันทหารองครักษ์ราชาเพิ่งผ่านมาที่นี่เมื่อไม่นานมานี้ เธอได้เล่าให้ฉันฟังว่านายจะมา แล้วถามฉันเกี่ยวกับเรื่องพ่อมดนั่น แต่ปัญหาเลยคือพ่อมดนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่ปราสาทภูเขาไฟแห่งความตาย แต่ปราสาทนั่นมาอยู่ที่ใจกลางของหนองน้ำแห่งความมืด ฉันจะพานายไปทางลัดแล้วกัน นับตั้งแต่ที่มีการบุกรุกปราสาท สถานนี้ก็กลายเป็นสถานที่อันตราย
คือมันต้องมีทางอื่นใช่ไหม
ฉันเลยทำกำแพงพิเศษนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันบ้านของฉัน ให้ฉันลองเปิดดู
ว้าว เยี่ยมไปเลย มันปลาอะไรอะหอกแล้วนะนึกว่าคาถาตอนแรก โอเค อันเนี้ยชิบหายแล้วจะขึ้นไปยังไงอ๋อเอาแต่อย่างนี้ได้นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
กัปตันของนายนั้นได้พูดถึงเรื่องประตูมิติและการเดินทางข้ามเวลา ฉันไม่เข้าใจเลยสักอย่าง
คือยังเลิกพูดมากแล้วทำลายประตูให้ข้าทีดิ
แต่ก่อนหนองน้ำแห่งความมืดนั้นไม่เคยเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก่อนเลย
เอ้ยตรงนี้มีประตู
ลูกชายของฉันเคยอยู่ที่กองทหารองครักษ์ราชา แต่หลังจากที่กองทหารถูกยุบเขาก็อาศัยอยู่ที่หนองบึงแห่งนี้ ฉันขอแนะนำเขาให้นายรู้จัก
โอ้ไฮมึงใครเนี่ย
โอ้ ดีใจจังเลยนะที่นายยังมีชีวิตอยู่
โอ้ พ่อลูกแน่เลย
ตอนนี้พ่อมดนั่นอยู่ที่ภูเขาไฟแล้วล่ะ กัปตันก็เช่นกัน รับนี่ไป
โอ้ thank you
นายจะรู้เองว่านายต้องไปที่ไหนหลังจากที่นายถึงบันไดของภูเขาไฟแล้ว
นั่นควันอะไรวะน่ะ
ฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเอง
บอกว่าอยู่เรื่องพูดนายจะอธิบายเรื่องควันนั่นนะเพราะข้าตอนนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ค่อยเจอกันอีกทีที่ต้นไม้เพิ่มความสามารถ
ไม่ใช่เหมือนกันไอ้เหี้ยเหมือนกันกับใครอะไรสัตว์
ขอให้โชคดี
ไม่นานตามมาแน่เลยจริงด้วยเอามึงตามมาเอาปุ๊บซึ่งมึงจะตามไม่ตามเนี่ย แม่งเลยแต่ตะกี้ใช้เวลา6 นาทีเลย อะไรวะเนี่ย โอซันเดวิตันเหรอ หรือกูเมาหรืออะไร ทำไมมันลอย มานี่ โชว์ โอ้ วิติดใจเสพต่อ โอ้ รู้สึกมันมีพลังอะ มาไหนวะเนี่ย มา จังหวะนี้แหละ กระโดดข้ามไปเลย เดี๋ยว เฮ้ย เห็ดป้าแล้วมันทำให้บินได้เนี่ย โอ้โห damage โคตรแรงเลย อันนี้ไงเห็ดร้อนอีกละ มึงอะไรเนี่ย โอเค ฮ่าฮ่า เข้าทำได้ ตะกุตา อ๋อ ถ้าเกิดค่ายร่างนั้นได้มันจะได้คุณ ไม่คุ้มไอ้ คงไม่ใช่ปัญหาอะไรมากหรอก อะไรวะในอีเวนต์เหรอ อ่ะ เล่นโชว์สักหน่อยแล้วกัน มา จำได้มันมีเวลาจำกัดนั่นไง โอ้ย กว่าจะได้ เร็วๆ ไม่ว่าแต่นี่มีอะไร เสื้อ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอเค ถึงสักที ไป จบคลิป